สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Gypsy By Jairerng นะคะ กลับมาพบกับแม่หมอใจเริงอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องของการทำนายดวงชะตาโดยทั่วไปด้วยไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2565 นะ ยังไงก็ Happy Birthday ด้วยนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะ ขอให้มีความสุขสมปรารถนาคิดหวังสิ่งใดก็ให้ได้ดังใจปรารถนานะคะทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ ชาว ท่านที่เกิดเดือนสิงหาคมนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ ความรักทั้ง 3 สถานะเลย เรามาอัปเดตกันนะคะ ก็ เดี๋ยวนะคะให้ตกแป๊บนึง แม่หมออัปเดตให้ทั้ง 3 สถานะนะคะ การนับราศีของแม่หมอนะคะ ท่านที่เกิดราศีสิงห์ก็ตั้งแต่ท่านที่เกิดวันที่ 16 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 16 กันยายนนะคะ เป็นการนับราศีแบบ โหราศาสตร์ไทยนะ หรืออ้างอิงจากการเรียงตัวของดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ หรือใครอยากจะอ้างอิงตามหลักลัคนาก็ได้ คือถ้าทราบเวลาเกิด ทราบลัคนา อยู่ในลัคนาสิงห์ก็สามารถมาฟังได้นะคะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าตรงนะ หรือใครจะยึดตามหลักสากลก็ได้นะคะ ฟังแล้วรู้สึกว่าตรง อันนี้แม่หมอไม่ได้ฟิกขนาดนั้นนะคะ โอเค จะขอดู ชาวคนโสดราศีสิงห์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างในเดือนสิงหาคมในเดือนเกิดนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เรามาอัปเดตกันเลยดีกว่าค่ะ คนโสดค่ะ อ๋อ Ace of Swords นะคะทำไมขึ้นเป็น8ดาบขึ้นมาเลย ใน Nine of Pentacles นะคะ Page of Wands ค่ะ Two of Swords ค่ะ Four of Cups ค่ะ Ace of Cups ค่ะ Hermit ค่ะ Five of Wands ค่ะ Six of Swords ค่ะ6ดาบ The Sun ค่ะ Ten of Cups ค่ะ10ถ้วยและ Hierophant ค่ะ ชาวสิงหาคม ชาวราศีสิงห์นะคะ มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นตั้ง2ใบเนี่ย ถ้าเป็นสายมูก็ใครสักคนหนึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบรรพบุรุษคอยดูแลตามดูแลอยู่ตลอดนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับความรักนะ ทีนี้ความรักเรามาดูคนโสดกันดีกว่า ขึ้นมาเป็นไพ่8ดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Pentacles นะคะ โดยไพ่ประจำตัวแล้วก็ไพ่ความรู้สึกของคุณ เหมือนถ้าในเรื่องของร่างกายตอนนี้คุณไม่สบายหรือเปล่า ไม่สบายหรือเปล่าคะ หรือมีอาการเจ็บตามเนื้อตามตัวอะไรแบบนี้เนาะ แต่ถ้าในเรื่องของความรักแม่หมอบอกเลยว่าคุณไม่ปล่อยตัวเอง คุณไม่ให้อิสระตัวเอง คุณกักขังตัวเองเอาไว้ เพราะขึ้นมาเป็น8ดาบ คุณไม่อยากให้อิสระตัวเองในเรื่องของความรักเลย คุณพยายามที่จะปิดกั้นตัวเอง มีกำแพงที่ค่อนข้างสูง มีกำแพงที่ค่อนข้างสูงนะ แล้วคุณไม่มีความเชื่อมั่นในเรื่องของความรักเลย ไม่ว่าจะพยายาม บอกตัวเองยังไงก็แล้วแต่แหละว่าถึงบางครั้งเราพยายามมองความรักว่ามันคือมุมมองมันคือมุมมองของความรักที่มัน อยากจะบอกตัวเองอะว่าจริงๆความรักมันไม่ได้เลวร้ายอะแต่ว่าใจของคุณน่ะมันไม่เปิดไง อันนี้สำหรับคนโสดที่ไม่ได้มีแฟนไม่ได้มีใครนะคะ มองดูว่าคุณค่อนข้างปิดกั้นตัวเองในเรื่องนี้ คือเราแค่คิดว่าอยู่กับครอบครัวเราก็โอเคแล้วหรือว่าเรา ด้วยความที่ว่ามีไพ่ The Hermit ขึ้นมานะคะ เราอยากอยู่เงียบๆเราไม่ได้แสวงหาสิ่งใดอะ รู้สึกว่ามีความสุขกับสิ่งเล็กๆของตัวเองอะค่ะคนคนนี้สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองอะเนาะ ถ้าไม่มีความรักก็ไม่เป็นไรบนโลกใบนี้คือเรารักตัวเองอะมันก็เพียงพอแล้ว หรือว่าได้รับความรักจากครอบครัวเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเพียงพอแล้วอะไรแบบเนี้ย นะคะ กำแพงค่อนข้างสูง หรือถ้าคิดว่าอยากจะมีรักกับใครสักคนนึงก็เป็น Four of Cups ขึ้นมาซะงั้นนะคะ มัน ถ้าไปรักใครอ่ะไปรักคนที่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปรักเขาดีกว่า หรืออาจจะเป็นในอดีตอ่ะเคยไปแอบชอบแอบปลื้มแอบรักใครแล้วคือเขาอ่ะ มันเหมือนตัวตนของเราอ่ะมันทำให้เขาอ่ะมามีเคมีตรงกันกับเราไม่ได้อ่ะ มาชอบในตัวตนของเราไม่ได้อ่ะคุณก็เลยเกิดความไม่มั่นใจคุณก็เลยเกิดความที่แบบว่ากักขังตัวเองเอาไว้นะคะไม่กล้าที่จะเดินก้าวไปอีกอะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าถ้าใครที่เพิ่งเป็นคนที่โสดมาหมาดๆนะแม่หมอมองดูว่าคุณน่าจะไปชอบคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า เหมือน เขาแค่แวะมาพูดคุยกับคุณแป๊บหนึ่งแล้วเขากลับไปหาครอบครัวเขาอะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองอะมองถึงภาพของความถูกต้องเป็นหลักด้วยนะคะว่าเราจำเป็นที่จะต้องถอยออกมาเราจำเป็นที่ต้องมาอยู่ในจุดที่เป็นตัวของเราเราไม่ควรที่จะไปทำให้ครอบครัวของคนอื่นแตกแยกหรือเดือดร้อน คุณเห็นแก่ครอบครัวเขาคุณเห็นแก่เด็กคุณเห็นแก่ความถูกต้อง คุณเห็นแก่ ความถูกต้องเห็นแก่ สิ่งที่มันอยู่ในใจเราว่าเราเองก็ไม่ใช่คนที่ อยากที่จะไปทำลายครอบครัวของใครอะไรแบบนี้เนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีคุณธรรมในใจของตัวเองสูงไงคือก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่รู้ไม่มันไม่ผิดไงอันนี้ก็บอกตัวเองแต่ว่าในเมื่อเรารู้แล้วเราก็เป็นฝ่ายเอาตัวเองออกมาอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยดราม่าเหมือนกันเนาะแต่บางทีมีมุมที่ทะเลาะกับตัวเองเหมือนกันนะคะว่ามี Five of Wands ขึ้นมา ทะเลาะกับตัวเองว่าทำไมถึงจะต้องเป็นคนที่ยอม เป็นคนเจ็บตลอดอะไรแบบเนี้ยแต่คุณก็คือนักรักผู้เสียสละหรือเปล่าเป็นคนที่ยอมเสียสละเป็นคนที่ยอมให้ตัวเองเจ็บอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเคยเจ็บกับความรักมาแล้วคุณจะกำแพงสูงค่อนข้างมากเลยแหละ เนาะ ถามว่าช่วงนี้มีใครใหม่เข้ามาไหมแม่หมอมองดูว่าคุณพยายามที่จะอยาก ต้องการบำบัดจิตใจของตัวเองช่วงเนี้ยมี Hierophant ขึ้นมามี Hermit ขึ้นมาคุณอยากอยู่แบบสันโดษคุณต้องการการ healing คุณต้องการการแบบ บำบัดจิตของตัวเองด้วยความเงียบบำบัดตัวเองด้วยธรรมชาติบำบัดตัวเองด้วยการอยู่นิ่งๆอะค่ะไม่ได้ต้องการให้ใครมาแบบว่า เอาเรื่องราวทุกอย่างมากระทบกับใจคุณพอแล้วคุณเหนื่อยอะไรแบบเนี้ย เหนื่อยกับการรับฟังเหนื่อยกับการรับรู้อะไรทุกอย่างก็ตามแต่นะแต่ว่าถ้าใครที่เป็นคนโสดสนิทเลยแม่หมอมองดูว่าคุณค่อนข้างปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอกพอสมควรเนาะ แต่ถามว่ามีใครที่จะเข้ามาไหม มันเป็นการที่แบบว่าคุณจะ move ตัวเองออกจากความรู้สึกแบบนี้ได้มากกว่ามันเป็น The Sun ขึ้นมาเหมือนคุณก็จะปลดปล่อยตัวเองออกจากความรู้สึกที่มันเหนื่อยๆแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ได้มีใครเข้ามาหรอกคุณ มีความสุขกับการรักตัวเองอยู่ มีความสุขกับการที่มีครอบครัวอยู่ตรงนี้อะไรแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครเลยเนาะ มีความสุขกับการอยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำอะค่ะ เป็นงานอดิเรกหรืองานที่ทำจริงจังเลี้ยงชีพเป็นทุกๆวันอะไรก็แล้วแต่ คุณมีความสุขกับสิ่งนั้นได้อะไรแบบเนี้ย ไม่จำเป็นต้องมีความรักไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าความรู้สึกที่มันแย่อะไรแบบนี้คุณจะสามารถ move ตัวเองออกจากตรงนี้ได้นะ ในอนาคตนะคะ อันใกล้นะคะ ทีนี้ขอดูคนที่เป็นคนคุยหน่อย มันจะเป็นประเด็นตรงที่เป็นคนคุยนี่แหละว่า คุณ เขาอะตัวเขาอะอาจจะ เป็นคนที่ ถามว่าตัวเราอะรู้สึกว่าไม่สามารถควบคุม ความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ แล้วแต่ว่าเขาอะ ตัวเขาอะ อาจจะเป็นคนที่วาดในเรื่องของครอบครัวเอาไว้เยอะ หรือตัวเราเองก็ตามวาดความงดงามในเรื่องของการมีครอบครัวเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างสวยงามอะค่ะ แต่ว่าพอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นอะ เราก็เลย ถ้าภาพที่เราวาดไว้ในอนาคตกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงอะมันสวนทางกัน คุณอาจจะตัดสินใจที่จะแบบ พักไว้ก่อนพักตัวเองเอาไว้ก่อนตรงเนี้ย เพราะว่าคนที่เข้ามาเขาไม่ตอบโจทย์ไง เขาไม่ตอบโจทย์แล้วคุณยังในอนาคตอันใกล้ยังไม่ได้คิดว่าที่จะมองหาใครใหม่นะแต่มีคนที่มายื่นไมตรีให้คุณอยู่นะมีมานะคะ แต่ด้วยความที่ว่าตัวเราอะภาพที่เราคิดวาดฝันเอาไว้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงอะ มันไม่ใช่อะ คุณก็เลยขอตั้งหลักตัวเองก่อนคุณขอหยุด อยู่กับตัวเองก่อนอะไรแบบเนี้ยถ้าต้องการความชัดเจนจากใครสักคนอะก็น่าจะยากนะคะยาก เพราะว่าตัวเราเองมันเหมือนมีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงอะ มันไม่ใช่ว่ามาตรฐานสูงหรอกแต่ว่าเรามีความคาดหวังกับการที่ไม่อยากจะผิดพลาดในเรื่องความรักอะ แต่ด้วยความที่ว่าตั้งความหวังเอาไว้สูงอะพอเจอความผิดพลาดแล้วเราเลยรู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วเราก็เจ็บมากอะไรแบบเนี้ย เนาะ มันจะเป็นมุมแบบนี้นะคะสำหรับ คนที่เป็น คนที่มีคนคุยนะคะ มีโอกาสที่จะอยู่คนเดียวกับตัวเองนิ่งๆก่อนเนาะใครที่เป็นคนคุยในช่วงเนี้ยถ้าสะดวกไปที่อื่นก่อนก็ไปที่อื่นก่อนได้เลยอะไรแบบนี้นะคะ คุณต้องการคนที่เข้ามาแล้ว สร้างทุกอย่างไปด้วยกันและเป็นครอบครัวไปพร้อมกันจริงๆถ้าใครไม่พร้อมเราอนุญาตให้คุณเดินหน้าไปก่อนได้เลยเราจะหยุดอยู่ตรงเนี้ย นะคะ ก็ ฟังดูแล้วค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างดราม่าเหมือนกันเนาะ หรือใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนคุยของคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราเป็นอันดับที่หนึ่งไงไม่ได้ให้ความสำคัญเราเป็นอันดับต้นแต่ว่าเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งบางทีมันก็เป็นมุมที่ ทำให้เรารู้สึกว่าน้อยใจไง น้อยใจมันเหมือนบางครั้งเรียงลำดับความสำคัญไม่ค่อยถูกหรือว่าไม่ได้ถูกให้ความสำคัญอะไรแบบเนี้ย ก็เลยต่อไปก็จะสร้างกำแพงของตัวเองขึ้นมาบ้างอะไรแบบเนี้ย นะคะ ทีนี้สำหรับคนที่เป็นแฟนกันแล้วนะคนที่เป็นแฟนกันแล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยได้รับอิสรภาพจากความรักตรงเนี้ยกับการเป็นคู่ชีวิตกันนะคะเหมือนตัวเขาเองไปลั้นลาได้ทุกที่เลยอยากไปไหนก็ไปได้แต่ว่าตัวเราเนี่ยต้องให้อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนต้องทำอะไรในหน้าที่ของเราที่เราควรจะทำไปอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยเกิดความรู้สึกไม่ค่อยยุติธรรมกันเท่าไหร่อ่ะแล้วมันมีไพ่ห้าดาบขึ้นมามีความขัดแย้งในใจของตัวเองก่อนจากการกระทำของเขาแล้วมันจะกลายเป็นความขัดแย้งกันระหว่างคุณกับเขาได้นะถ้าปล่อยให้เกิดบรรยากาศของความที่ มัน ไม่คุยกันนะคะถ้าไม่คุยกันแล้วทุกอย่างมันจะยิ่งเดินถอยหลังนะแต่ถามว่าจะเลิกกันไหมก็ไม่ได้เป็นการเลิกกันนะแต่ว่า ลองหันกลับมาใช้เหตุผลคุยกันได้ไหมด้วยความที่ว่าไฮโลแฟนนะคะพวกคุณต้องคุยกันเพราะว่าถ้าต่างฝ่ายต่างเงียบแบบนี้ มันจะเป็นความรู้สึกที่ อึดอัดยิ่งอยู่ด้วยกันมันก็ยิ่งอึดอัดแต่จริงๆถามว่ารักกันไหมรักกันนะมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยเริ่มต้นทำความเข้าใจกันใหม่นะคะแต่ช่วงเนี้ยมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ เหมือนเคยแคร์กันเหมือนเคยให้ความสำคัญกันอะแต่ว่าช่วงเนี้ยพวกคุณอาจจะลืมกันไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าถ้ามีเรื่องภาระลูกเต้าเข้ามาแล้วมันก็เลยทำให้พวกคุณแบบบางสิ่งบางอย่างอะตกลง เหมือนไม่เข้าใจกันนะคะเหมือนจุดมุ่งหมายของพวกคุณอะ มีความปรารถนาที่จะ ให้มันไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละแต่ด้วยว่าความคิดบางมุมอะบางสิ่งบางอย่างมันไปคนละทางไงแต่ว่าไม่คุยกันไม่ตกลงกันให้ดีอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยอาจจะเกิดการที่แบบเป็นภาวะของการน้อยใจได้หรือเป็นภาวะของการที่ กักขังตัวเองอะ กักขังตัวเองนะคะด้วยความเป็น Six of Swords ขึ้นมาด้วยเนาะ บางครั้งบางเรื่องราวบางปัญหาที่มันเข้ามามันเหมือนแบบเป็นภาพในอดีตขึ้นมาคือแบบปัญหาเดิมๆซ้ำๆอะค่ะคุณอยากจะให้มันผ่านไปสักทีนึงมีโอกาสที่มันจะผ่านไปได้นะเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ The Sun นะคะ อะไรที่มันคลุมเครืออะไรที่มันไม่สบายใจระหว่างกันถ้าพวกคุณมีการตกลงพูดคุยกันมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันนะคะ ก็เปิดเดือนเกิดด้วยความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามันเป็นแค่ช่วงหนึ่งนะคะเราอย่าไปซีเรียสเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ว่าดวงของทุกคนจะมาตรงกับอันที่แม่หมอทำนายนะเพราะว่ามันเป็นการดูดวงโดยรวมมันไม่ใช่การดูไพ่โดยส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะอย่าไปซีเรียสขนาดนั้นเนาะทีนี้จะขอดูไพ่สรุปนะคะว่าสำหรับทั้ง3สถานะไพ่บอกว่ายังไงไพ่บอกว่า9ไม้เท้านะคะ9ไม้เท้า1เหรียญนะคะ ไม่ใช่นะคะ Knight of Pentacles นะคะ Knight ถือเหรียญและมีไพ่6ดาบนี่ไงพวกคุณได้ไพ่6ดาบทั้ง2ใบคืออะไรที่มันเป็นเรื่องราวเดิมๆเก่าๆที่ไม่สบายใจพวกคุณจะเดินออกจากตรงนี้นะคะจะตัดสินใจออกจากความรู้สึกที่มันไม่สบายใจสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะถ้าคุณกลัวความรักนะแม่หมอมองดูว่าคุณยังจะอยู่ใน safe zone ของคุณไปอีกนานเลยเนาะนะคะอยู่ใน safe zone แล้วก็แต่ถามว่าในสักวันหนึ่งคุณจะสามารถพาตัวเองออกจากความรู้สึกตรงนี้ได้ไหมมีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะ move ออกจากความรู้สึกที่มันกักขังตัวเองอะจากในเรื่องของความรักทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่มันไม่สบายใจนะคะคุณจะ move ออกไปจากตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าใครที่มีความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่มันไม่โอเคคุณก็จะพาตัวเองออกไปจากตรงนี้เพราะว่าความซื่อสัตย์และความยุติธรรมในใจคุณมันมีสูงพอที่จะไม่ไปทำลายครอบครัวของใครอะเนาะคุณก็จะเป็น6ดาบนะคะคุณก็จะพาตัวเองออกมา อันนี้แม่หมอเคารพแล้วก็นับถือน้ำใจคุณนะถ้าเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็คนที่เป็นคนคุยกันถ้า คุณตัดสินใจที่จะอยู่กับตัวเองนะคะคุณจะออกจากทุกอย่างเลยคุณจะ move ออกจากตรงนี้เนาะเพื่อที่จะไปเจอหนทางใหม่ๆที่มันเป็นของคุณจริงๆเนาะ ที่มันเป็นเส้นทางของเราจริงๆอันนี้นะคะที่เขาพายเรือออกจากตรงนี้แล้วเขาพาดาบไปด้วยมันเหมือนกับเส้นทางที่เราไปอ่ะหรือว่าในสภาพจิตใจของเราอ่ะในช่วงของการที่มันจะผ่านตรงนี้ไปอ่ะ ความวุ่นวายเก่าๆเดิมๆหรือความรู้สึกเจ็บปวดอ่ะมันยังจะอยู่กับเรานะมันยังจะอยู่กับเราไปตราบจนไป เมื่อเราไปถึงข้ามไปฝั่งอีกฝั่งนึงเมื่อเราไปเจอหนทางใหม่ๆอ่ะ ตราบนั้นถึงแผลเราจะอยู่ดาบมันจะยังจะอยู่กับเราแต่ว่าโอกาสที่เราจะไปเจอฝั่งใหม่อะค่ะไปเจอสิ่งใหม่ในฝั่งข้างหน้าเนี่ยเพราะว่ามันขึ้นมา The Sun มันก็มีเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะทีนี้สำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะ อะไรใดๆนะคะถ้าเราไม่คุยถ้าเราไม่ตกลงกัน ถ้าเราไม่ลืมไปซะเรื่องราวที่มันทำให้ ไม่สบายใจระหว่างกันน่ะเนาะมันก็จะทำให้พวกคุณเงียบใส่กันอยู่แบบนี้นะคะ ยังไงก็ลองหันหน้ามาคุยปรึกษากันดีกว่าเนาะอะไรที่คุยกันได้อะไรที่ตกลงกันได้นะคะ เพื่อที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนกลับมาอยู่ในมุมของทิศทางที่มันดีขึ้น เพราะว่าไพ่เดอะซันน่ะปิดท้ายเป็นใบสุดท้ายยังไงแล้วทุกอย่างมันก็จะกลับมาดีได้ดังเดิมนะ เป็นกำลังใจให้นะคะทั้ง3สถานะเลย การทำนายไหนที่เป็นคำทำนายที่ดีที่เกิดจากไพ่ชุดนี้นะคะ ก็ขอให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณจริงๆ แต่ว่าถ้ามีการทำนายไหนที่มันแย่ฟังแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยฟังแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจให้คุณทิ้งเอาไว้ตรงเนี้ย เพราะว่ามันเป็นแค่ช่วงหนึ่งของชีวิตแค่นั้นเอง แล้วก็มันไม่สามารถที่จะไปตรงกับดวงของทุกๆคนได้ เพราะว่าอันนี้มันคือการทำนายดวงโดยรวมนะคะ อย่าลืมนะ ก็คนที่เป็นชาวราศีสิงห์บนโลกใบนี้มีกี่ล้านคนก็ไม่รู้เราก็ไม่ทราบ เวลาเกิดก็ต่างกันคุณพ่อคุณแม่ก็ต่างคนนะคะ ต่างคนต่างที่มา เพราะฉะนั้นดวงมันจะมาเหมือนกันทั้งหมดไม่ได้เนาะ แล้วก็อย่าให้ไพ่แค่10กว่าใบมาตัดสินทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับกรรมุนาวัตตีโลโก ทุกอย่าง สัตว์โลกอะทุกอย่างเป็นไปตามกรรมทั้งนั้น เราทำสิ่งดีมาเราก็จะได้รับสิ่งที่ดี เราทำสิ่งที่ไม่ดีมาเราก็รับผลไปตามกรรมนั้น กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ อันนี้คือสิ่งที่แม่หมอบอกมาเป็นประจำนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับความรักของชาวราศีสิงห์อาจจะอึมครึมนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ เดือนหน้าต่อไปค่อยว่ากันนะ มันเป็นแค่พลังงานบางช่วงนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปต่อๆไป มาอัปเดตดวงความรักในเดือนต่อๆไปนะคะ กดติดตามเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์ทั้ง3สถานะด้วยเหมือนกันนะคะแม่หมอเองก็จะขอจบคำทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคม 2565 ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ